ตัวไม้นะครับผม เยอะลงแล้วครับผม พักรุดเลยครับตัวนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคนครับ พบกันแล้วนะครับกับคลิปนี้ครับกับช่องคืนถิ่นวิถีใต้ครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ได้มา ดักปลาไหลเหลาครับผมซึ่งก็ อ่าทงทงเบ็ดปลาโดด้วยครับ แต่ว่าพอดีได้เหยื่อมาสามตัวนะครับ ครับนี่นะครับเหยื่อนะครับ ปลาลาดสองตัวกับลูกปลาไหลหนึ่งตัวนะครับ ผมจะพาไปทำเหยื่อปลาโดนะครับ ก็ ตอนเช้าเพราะว่าดูรันเซ็ตก็เดี๋ยวได้ไปดูอ่าเบ็ดปลาโดกันต่อเลยนะครับผม ครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้ผมได้ดักปลาไหลเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ตอนนี้ผมได้ถึงที่ที่ว่ามาตรงปลาโดเลยนะครับ ที่ช่วยมากๆครับผมแต่ไม่รู้จะมีปลามากินไหมนะ เสียดายครับพอดีทำเบ็ดไว้ไล่คันจริงแต่ว่ามีเหยื่อแค่สามตัวนะ เดี๋ยวคืนนี้เราลองทงถุมไว้สักคืนนะครับ นี่นะครับไม้ของเรานะ ไปครับเดี๋ยวเรามาทงกันเลยครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ทงถุมไว้ได้หนึ่งคันแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นเหยื่อปลาลาดนะครับนะ ต่อเช้ามาลุ้นกันครับผมว่าจะโดนไหมนะ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม อากาศดีมากครับผมวันนี้ ไปครับเดี๋ยวยังอีกสองคันนะ ก็ทุกคนครับ ก็นี่ตาเบ็ดนะครับ ตาเบ็ดผมผูกเป็น เป็นสายเส้นเดียวแล้วก็ใช้ตาเบ็ดสองตัวนะครับห้อยทายอยู่นะ ก็ปลาลาดนี่ผมจะเกี่ยวตาเดียวนะครับ เกี่ยวทางสองตากลัวมันจะตายนะครับ ก็เหยื่อตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ใดครับผม ครับพี่ๆนานาครับนี่คันที่สองก็ได้ทงเสร็จแล้วนะครับ ไปครับอย่างอีกคันหนึ่งนะอย่างเหยื่อลูกปลาไหลอีกตัวนึง ถึงคอยมาเล่นว่าจะได้ทักตัวไหมนะครับผม ครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราได้ทงปลาโดเสร็จแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็ เป็นคลิปที่ว่า ทงปลาโดด้วยแล้วก็ดักปลาไหลด้วยนะครับ ก็ คอยมาดูกันต่อเช้านะครับว่าต่อเช้าจะมีตัวให้ลุ้นไหมนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ครับ ก็แซงอย่างน้อยมากนะครับพอดีผม อ่า ก็เช้านี้ก็ผม ได้พาทุกคนมาดูเบ็ดปลาโดนะครับที่ว่าปักไว้เล็กว่านะ แลตาแรกกันเลยนะครับผม ตาแรก น้ำมันลงจริงนะครับ อันนี้ตานี่เยื่อปลาเยื่อปลาไหลนะครับ ก็ยังอยู่ดีนะครับ ผมยังไม่ได้ไปดูลันที่นะครับผมวิ่งมาดูเบ็ดปลาโดก่อนครับผม ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ กลับมามาลุ้นตาที่สองกันครับผม ก็เห็นไกลๆก็ขันเบ็ดน่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตาที่สองนะ เดี๋ยวยังไม่ เอา นี่แซ่นี่แหละ อ๋อนี่รอยปลากินนี่ครับ นี่แหละ นี่เบ็ดขึ้นมาอยู่บนเกี่ยวหญ้าอยู่ข้างบนเลยครับผม อ๋อนี่แสดงว่า แสดงว่าปลาปลาโดได้ได้ได้จับเหยื่อนะครับแต่ว่ามันไม่ติดเบ็ดนะตึงเพราะว่าเพราะว่ามันได้แต่เหยื่อไปปั๊บอ่าคันเบ็ดมันจะดีดเห็นไหม เบ็ดมาเกี่ยวอยู่ที่หญ้าเลยครับผม ครับเลยครับทุกคน <laughs> เบ็ดมาเกี่ยวหญ้าอยู่เลยนะ ก็ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีเหยื่อมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปดูปลาไหลก่อนต่อเดียว เพื่อว่า เพื่อว่าได้ปลาไหลถึงก็เดียวได้นู่นนะครับ ได้มาทำเป็นเหยื่อต่อนะ ขันเบ็ดยังอยู่ดีเว้ย แสดงว่า หลาปลาโดของเราคลิปนี้เบ็ดซ้ำกันน่าจะ สวยกับผม <laughs> เช่นขันเบ็ดยังอยู่ดีนะไม่ลมไม่ได้นะครับ ลูกเหยื่อยังอยู่ไหมวะ แล้วมันมาเหยื่อแล้วนะ อืมครับ รอยมันเกี่ยวหญ้านะหน้าว่า จับไม่ติดหรือว่า ลูกเหยื่อไปเกี่ยวหญ้าคลองลุดเองหรือว่า ปลาจับแต่ว่าไม่ไม่ติดเหยื่อก็เป็นไปได้ครับผม เอาแต่เหยื่อไปนะไม่ไม่ไม่ติดเบ็ดนะครับ ก็เข้าไปดูลันปลาไหลต่อเลยครับผมเพราะว่า ก็เพื่อว่าได้ปลาไหลตัวเล็กๆจะได้มาทำเหยื่อปลาโดต่อนะครับ ถึงเดี๋ยวผมจะถ้าเกิดว่าได้เหยื่อไล่ตัวผมจะปักเบ็ดเพิ่มด้วยนะครับ เบ็ดปลาโดนี่เพราะว่าผมเห็นแล้วว่ามันมันกิน เพราะว่าคันนู้นเล็กแต่เดียวรอยรอยมันจับเหยื่อถึงกับเบ็ดไปพันหญ้านะ นี่ครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ดักปลาไหลแล้วนะครับผม ได้ปลาไหลตวงแล้วนะครับทุกคนครับ มาลุ้นกันต่อเลยครับผม นี่ไม้นะครับ อ่าได้ตวงแล้วครับผม อ่าได้ไล่ตวงแล้วครับผม ก็เบ็ดปลาดูไม่ได้ก็ลุนปลาลุนปลาไล่กันหลานเลยครับนะ <laughs> ไปครับเลยตายุ่นกันต่อเลย อ่าได้ตวงแล้วครับผมติดแล้ว อ่าแคนได้เว้ย อ่าได้ตัวกันแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับผมลันนะ ลุนลูกเนียนต่อแล้วครับ ย่าเนี่ยครับได้ได้เหยื่อปลาโดเลยนะ ติดตัวแล้วครับ แต่ว่าตัวไม่ใช่ทำทำเหยื่อปลาโดได้เลยครับผมตัวนี้ อ่าได้ตัวกันแล้วครับผม นี่นะครับได้หนึ่งตัวนะแต่แต่ไม่เคยเห็นครับผม ได้ตัวช่วยตัวหลังครับผม ตัวช่วยเลยครับ โอ้ได้ตัวใหญ่ตัวหลังครับผม นักหุ่นเลยครับตัวนี้ โอ้ยเต็มลั่นเลยครับบอกนี่ ยังเป็นไหมวะ ยังเป็นนะครับยังเป็น ครับพี่พี่นานาครับผม ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเก็บลันในมดก่อนนะครับนะ ก็คลิปจะได้ไม่ต้องยาวเกินแล้วนะครับ ก็น่าจะได้เหยื่อปลาไหล อ่าที่ว่าปลาไหลเล็กๆที่พาไปทำเหยื่อปลาโดก็น่าจะได้หลายตัวอยู่ครับผม สามสี่ตัวน่าจะได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปที่บ้านเลยนะครับตอนนี้ผมก็เก็บลันได้มาประมาณ อ่า เกินครึ่งแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวขอตัดตัดพาไปที่บ้านเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ก่อนนี้นะครับลันที่ว่าติดปลาไหลนะยังไม่ได้เทออกที่นะครับ ก็น่าจะสิบว่าตัวครับผม อันนี้ฟังนี่ครับฟังที่ว่า ไม่ได้นะครับ ไปกับผมไปชมผลงานกันเลยครับ ตัวที่สองครับผมเห็นหน้าฉันบ้างดิ ตัวที่สองครับ สาม ตัวเล็กๆเดี๋ยวผมพาไปทำเหยื่อปลาโดนะครับ ตัวใหญ่เลยผม นักมากเลยบอกนี่นักนะ เห็นไหม ครับมาลุ้นกันต่อเลยครับผม บอกนี่นักมากเลยครับผม น่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้ ตายไหม ยังไม่ตายนะครับตัวใหญ่ ฝืนไหมวะฝืน ใช่ไหม ไม่ตายเลย มาดูลูกลูกใหญ่นี่นานๆติดนะครับ ลั่นลูกใหญ่นี่แปลกครับมันนานๆติดที่นะแต่ว่ารอบนี้ติดทั้งสองลูกเลยครับ ส่วนมากจะลูกเล็กๆกันข้าวดีว่าครับผม กระบอกสุดท้ายครับ สองตัว กับปีพีนานาครับผม ก็นี่นะครับ ปลาไหลเราคืนนี้นะ ก็ได้ไล่ตัวแล้วครับผม ก็ตัวเล็กๆผมพาไปทำเหยื่อปลาโดนะครับนี่ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ไปทำเหยื่อปลาโดครับ ก็หลังจากที่ว่าเล็กๆขึ้นเรียกว่าตอนเย็นผมได้ดักปลาไหลแล้วก็ อ่าไปทงปลาโดไว้ด้วยก็ ปลาโดก็ไม่ได้นะครับนะ ก็แต่ว่าได้ปลาไหลแทนครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมช่องคืนถิ่นวิถีใต้ครับ กับพี่พีนานาครับ ก็คลิปนี้ผมก็ปิดปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผม ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็เดี๋ยวผมก็เหลือกปลาไหลตัวเล็กๆไปทำเหยื่อปลาโดก่อนนะ อ่าถ้าเกิดว่ามีตัวกินก็เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ ก็ลากันไปก่อนครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับผม เอาข้างก่อนครับผม เดี๋ยวยัง มันใหญ่มากเลยครับ